بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก็ กลับมาพบปะพูดคุยกับ พี่น้องนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็อยู่ในช่วงของใกล้ๆวันที่เรียกว่า วันที่ ดีที่สุด ในรอบปีหรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในดุนยาเลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับก็อัลฮัมดุลิลละห์กับพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงของ ใกล้ๆ10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทราบข่าวการที่มีการประกาศนะครับว่า เหลือ อีกประมาณ 2-3 วันข้างหน้านี้ก็ จะเป็นช่วง แห่งการที่กำหนดดู จันทร์เสี้ยวนะครับ ดูจันทร์เสี้ยวเพื่อที่จะได้กำหนดวันที่1ของเดือน ซุลฮิจญะห์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเมื่อเข้า เดือนซุลฮิจญะห์วันไหนแล้วเราก็จะได้มีเรื่องของได้ทราบข่าวของการ กำหนด วันอีดิลอัฎฮานั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะถึงในช่วงของวันอีดิลอัฎฮาพี่น้องครับ เราก็ยังคงอยู่ใน ช่วงวันเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ดีที่สุดที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ย้ำเตือนหรือว่าได้ บอกกับบรรดา อุมมะห์ทั้งหลายบรรดาประชาชาติทั้งหลายว่าเป็นช่วงวันเวลาที่อามันต่างๆการงานต่างๆนั้น จะมีภาคผล จะมีความดีงามจะมีความประเสริฐ มากมายนะครับ มากยิ่งกว่าเรื่องของ การญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะ การญิฮาดนี่ถือว่าอามัน ที่เยี่ยมที่สุดเป็นอามันที่ดีที่สุดของ มุมินของผู้ศรัทธาทั้งหลายที่ เป็นที่เข้าใจและก็เป็นที่ทราบกันแล้วก็คนหวัง ที่จะ ใช้ชีวิตแล้วก็จบชีวิตด้วยการญิฮาด ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ การปฏิบัติอามันนะครับ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงของ10วันที่ จะถึงหรือว่า10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นก็ถือว่าเป็นอามันที่เทียบเท่ากับการ ญิฮาดในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยนะครับ นั่นคือความ ประเสริฐที่เรา ท่านทั้งหลายนะครับที่เราได้ เข้าใจและก็อ่านอัลหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูว่า ในช่วง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเป็น อามัลการงานที่ดีที่สุดนะครับ ไม่มีการงานใดที่จะเป็นที่ดีที่สุดในช่วง วันเวลา10วันแรกนั้น นอกจากว่าเขาออกไป ทำสงครามไป ญิฮาดในทางของอัลลอฮ์นะครับโดยกับทรัพย์สินโดยกับชีวิตของเขา เรามีอะไรบ้างที่ เป็นสิ่งที่ รวบรวมอยู่ใน10นะครับใน10วันแรกของเดือน ซุลฮิจญะห์ประการแรกนั้นก็คือเรื่องของแน่นอนนะครับ เรื่องของการทำฮัจญ์ หรือก็การประกอบพิธีฮัจญ์ที่ มุมิน ผู้ศรัทธาทั้งหลายที่มุ่งมั่นเดินทาง ไปสู่ บัยตุลลอฮ์นะครับ ไปสู่ บัยตุลลอฮ์ณ นครมักกะฮ์เป็นจำนวนเป็นหลักหลายล้านคนนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จากท่านอบีฮุรอยเราะห์ได้รายงานบอกว่า อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละซะอะละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม أي أعمال أفضل قال الإيمان بالله قال ثم ماذا قال الجهاد في سبيل الله قال ثم ماذا قال الحج المبرور متفق عليه เป็นส่วนหนึ่งของหะดีษนะครับที่บอกว่า มีคน ถามท่านรอซูล ชายคนหนึ่งถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการงานใดที่มีความประเสริฐ ที่มีความ ดีประเสริฐที่สุด ท่านรอซูลก็บอกว่าการอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอน การอีหม่านนี้ถือว่าเป็น เงื่อนไข อันดับแรกนะครับของอามันต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน ใดก็ตามก็จะต้อง มี การอีหม่านมีการศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกตอบรับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วชายคนนั้นก็เลยถามต่อว่าหลังจากนั้นเป็นอะไรอีก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์การ ต่อสู้การออกไป ต่อสู้ไปทำ สงคราม นะครับในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกไปญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วชายคนนั้นก็ถามต่ออีกว่าแล้วหลังจากนั้นคืออะไรอีก แล้วท่านนบีก็บอกว่าอัลฮัจญุลมับรูรก็คือการปฏิบัติ ประกอบพิธีฮัจญ์ที่ ถูกต้องฮัจญ์ที่ได้รับการ ตอบรับ ฮัจญ์ที่ ได้รับ การตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ทั้งสามประการ นะครับเรา จากหะดีษวันนี้เนี่ยทำให้เราได้รับทราบว่าการงานที่ดีที่สุดหรือว่าการงานที่ประเสริฐที่สุดนั้นแน่นอน จะต้องประกอบไปด้วยในเรื่องของการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศรัทธานี้เป็นอันดับแรกเลยในทุกเรื่อง ในทุกอามันในทุกการงานเงื่อนไขสำคัญคือจะต้องมีอีหม่านจะต้องมีอันนียะห์ มีเนียตเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่า อันดับแรกต้องมีอีหม่านก่อนนะครับ และหลังจากนั้นในเรื่องของการปฏิบัติ ในที่เป็นเรื่องของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องญิฮาดเนี่ยต้องมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ท่านนบีที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าการงาน ปฏิบัติอามัล อิบาดะห์หรือว่าปฏิบัติความดีใดๆในช่วงของ10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี่จะมีคุณค่า นะครับเทียบเท่าเรื่องการญิฮาดหรือมากกว่าเสียอีกนอกจากว่าแต่บางคนที่ออกไป สงครามออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งเขา เสียชีวิตหรือว่าถูกฆ่าถูกสังหารใน สมรภูมิในการทำสงครามเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละถึงจะ มีคุณค่าของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในช่วงของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี้นะครับมีความดีหรือว่ามีภาคผล มีคุณค่ามากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายนะครับพี่น้องครับเราจะต้อง มิให้พลาดจากการงานแห่งความดีเลิศตรงนี้นะครับหรือว่าช่วงเวลาแห่งความดีเลิศตรงนี้นะครับ เรื่องของการทำฮัจญ์เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นอามัลที่มีความประเสริฐ ที่ต้องเสียสละเวลาที่ต้องเสียสละทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายนะครับที่ต้อง เสียสละอะไร ที่เราขวนขวายมานะครับเพื่อการทำฮัจญ์เพื่อการ ไปตอบรับคำเชิญชวนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณบัยตุลลอฮ์นั่นเองนะครับ จะต้องใช้พละกำลังใช้ เวลาใช้ อะไร ต่างๆอีกมากมายที่จะต้องประกอบเป็นเรื่องของการทำฮัจญ์นั่นเองนะครับ ประการถัดมานะครับที่ ทำให้ช่วงเวลานั้นมีความประเสริฐก็คือใน ช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นนอกจากทำฮัจญ์แล้วก็ เรื่องของการ มีหนึ่งวัน เรียกว่า วันที่ในเรื่องของส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีฮัจญ์นั่นเองก็คือวันอาราฟะห์ มีอยู่หนึ่งวันที่เป็นวันที่ มีความ ประเสริฐ มีความที่ดี มีความ ประเสริฐนั่นก็คือวันอาราฟะห์ ซึ่ง เป็นวันที่พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นวันที่อยู่ติดหรือว่าอยู่เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีฮัจญ์และก็ สำหรับพี่น้องมุมินที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็เขา ได้ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการถือศีลอดของวันอาราฟะห์หรือว่าถือศีลอดซุนนะห์นั่นเองอย่างที่เราได้ทราบ ตามที่เราได้ยินหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ บอกว่าการถือศีลอด นะครับการถือศีลอดหนึ่งวันของ วันอาราฟะห์นั้นจะได้รับการ ปลดเปลื้องจะได้รับการลบล้าง ความผิดได้รับการ ลบล้าง ความผิดถึง2ปีด้วยกันก็คือปี ที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของปลายปี นะครับ เราเดินทางมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีแล้วก็ ปีหน้าที่กำลังจะมาถึง2ปีรวมแล้ว2ปีจะได้รับการอภัยโทษ จะได้รับการ ลบล้างบาปของเรานะครับนั่นนี่คือ เป็นความประเสริฐเป็นความเหลือเลิศของในช่วงของ10วันแรกของเดือนรอมฎอนซึ่งมันมีความดี มากมายที่เราจะต้องกอบโกยนะครับมุมินทั้งหลายจะต้องไม่พลาดโอกาสในการที่จะทำอิบาดะห์ในการที่จะใช้โอกาสดีๆตรงนี้ในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์ต่างๆตามที่เราสามารถจะทำได้ เราไม่สามารถเดินทางไปทำฮัจญ์เราก็ ถือศีลอดวันอาราฟะห์เราก็บริจาคตามที่เรา มีความสามารถนะครับ เราก็ ช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือพี่น้องของเราตาม ที่เราสามารถจะทำได้นะครับ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือคนยากคนจนหรือ การ บริจาค ให้กับ ตอนนี้ก็มีองค์กรต่างๆที่กำลัง รับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ในพี่น้องในกาซาพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจาก การถูกรุกรานต่างๆไม่ว่าจะที่ซีเรียในที่กาซาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในโลกนี้ ที่มีองค์กรต่างๆคอยรับดำเนินการต่างๆเหล่านั้นเรา ให้ความช่วยเหลือนะครับเรา บริจาค เพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือต่างๆเหล่านั้นไปถือว่าเป็นสิ่งที่ พวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นปรารถนาในการที่จะกอบโกยความดีต่างๆเหล่านั้นนะครับ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสิ่งที่ปรากฏหรือว่าสิ่งที่จะ ปรากฏอยู่ใน10วันแรกที่จะทำให้ เป็นช่วงวันเวลาที่มีความดีที่มีความประเสริฐนั่นเอง มีอีกหลายประการนะครับเอาเป็นว่าอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสหน้าเราก็มาคุยกันต่อว่ามี การงานใดๆอีกที่เราควรอย่างยิ่งนะครับในการที่จะ รีบเร่งนะครับปฏิบัติรีบเร่งในการที่จะ กระทำในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นเองซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐ และเป็นช่วงเวลา พี่น้องสังเกตไหมเรื่องของ อิบาดะห์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้ มนุษย์ให้มุสลิมผู้อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปฏิบัติมันเป็นมีช่วงเวลามันมีระยะเวลา มันมี ฤดูกาลในต่างๆเหล่านี้ เป็นช่วงเวลาเป็นช่วงๆไปเพื่อที่จะให้เกิดความง่ายดายกับ ผู้คนกับมนุษย์ทั้งหลายกับ มุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายในการปฏิบัตินั่นเองนะครับ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้ พวกเราทั้งหลายนะครับในการที่จะฉกฉวยโอกาส ในการทำความดีในการประกอบอาบันอิบาดะห์ ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่กำลังจะมาถึงในวันข้างหน้านี้นะครับในวัน พุธอาจจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสหรือ ต่อไปนะครับ จนกระทั่งถึงวันอีดินอัฎฮาแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่เราทั้งหลาย ทำการเชือดคุรบานเพื่อที่จะ ได้ แจกจ่าย เนื้อเป็นอาหารที่จะให้พี่น้องของเราได้รับประทานและก็บรรดาคนยากคนจน ญาติพี่น้องของเราได้ รับประทานกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับซึ่งเป็นอิบาดะห์ที่ เราทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติกันเพื่อที่หวังความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน อามัลการงานต่างๆเหล่านั้นที่เราปฏิบัติไปนะครับขอดุอาต่อพระองค์นะครับให้เราจะใช้เวลาได้ฉกฉวยโอกาส ที่ดีที่สุดตรงนี้ในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอ่านอัลกุรอานในการซิกรุลลอฮ์ ในการ ทำการ รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเพื่อ ที่จะเพิ่มพูน อามัลเพิ่มพูน ภาคผลให้กับตัวเราเองนั่นเองและก็ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ เราทั้งหลายต้องควรในการที่จะขอ อิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าเราถือศีลอดในวันที่วันอาราฟะห์ แต่ว่าความผิดที่ถูกลบล้างหรือว่าความบาปที่ถูกลบล้างนั้นเป็นความผิดที่เล็กความเป็นซอกออิรเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่สำหรับความผิดที่ใหญ่ๆความผิดที่เป็นที่กะบาอิร ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะ ยังไม่ลบล้างจนกว่าจะมีการเตาบะห์มีการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นช่วงเวลาอันดีเช่นเดียวกันที่มนุษย์ ทุกคนหรือว่าที่พวกเรา นะครับในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวในการที่จะขอเตาบะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะ ขอลุกแก่โทษในสิ่งที่เป็นความผิดของเราด้วยเช่นกันนะครับก็พบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับสำหรับเช้านี้และพบกันใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์